มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าเขาผลิตงานออกมาคุณภาพสูงในแบบที่เขาให้ความสำคัญกับงานชิ้นนี้แบบ100%แบบที่ลงรายละเอียด คือภาพยนตร์เรื่องนี้มันดีในระดับที่สมมุติว่าคุณเป็นนักแข่งรถ Formula One เผลอๆคุณนั่งดูแล้วคุณก็ทึ่งด้วย เพราะว่ารายละเอียดเป๊ะมาก แล้วก็ให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ของแต่ละทีมอะไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งมีหน้าที่ในการเปลี่ยนล้อรถแข่งอะนะคนซึ่งทำหน้าที่ใน pit stop คนซึ่งทำหน้าที่ในการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งคิดคำนวณวิธีการในการสู้ในแต่ละกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้สามารถชนะการแข่งขัน Formula One Grand Prix แต่ละสถานที่ซึ่งมีการแข่งกันเนี่ยมันมีการปฏิบัติการเป็นทีมแล้วในรอบนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ลงรายละเอียดกับเรื่องของ team concept ได้อย่างเหลือเชื่อซาวด์แทร็กก็ดีสำหรับคนซึ่งเป็นสุดยอดทำซาวด์แทร็กทำสกอร์ที่เก่งที่สุดตลอดกาลของโลกวงการภาพยนตร์เนี่ยคือ Hans Zimmer Hans Zimmer คือสุดยอดผู้ซึ่งทำสกอร์ซาวด์แทร็กให้กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดตลอดกาลเบอร์หนึ่งครับ เรื่องนี้มันครบมันครบแบบสุดๆ ทุกอย่างที่ต้องมีอะมีหมด คนไหนยังไม่ได้ชมเรื่องนี้ก็ควรจะชมนะ IWC เนี่ยมันจะถูกมองว่าเป็นนาฬิกาสำหรับคนซึ่งแบบโบราณนิดๆ แล้วก็ชอบนาฬิกา แต่พอ Brad Pitt มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนทัศนะไปเลยว่ามันกลายเป็นนาฬิกาที่เท่มาก เพราะมันไม่มีใครเท่ไปกว่า Brad Pitt ประเด็นก็คือว่ารุ่นที่ Brad Pitt ใส่มันเป็นรุ่นสีเขียวหน้าปัด แล้วด้านรอบนอกเนี่ยมันไม่ได้เป็น rose gold แต่เรือนรุ่นเดียวกันกับที่ Brad Pitt ใส่ แต่ว่าย้อนกลับไปประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วคือตัวนี้ ซึ่งผมยังหาอยู่นะฮะเนี่ยอันเนี้ยไม่มีขายละและอันเนี้ยในเมืองไทยเนี่ยมือสองก็ไม่มี คนไหนมีเรือนนี้นะฮะ Ingenieur แล้วกรอบนอกเป็น rose gold แล้วหน้าปัดขาว แล้วสายน้ำตาล อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ รบกวนทักผมมาใน Facebook Message Ingenieur รุ่นนี้สวยมาก โคตรสวยเลย สวยกว่าอันที่ Brad Pitt ใส่ ผมเข้ากับคุณ Brad Pitt จริงๆ เพราะว่า Brad Pitt เนี่ยทำให้ IWC เนี่ย comeback ในฐานะซึ่งเป็นนาฬิกาเท่ และ Brad Pitt ทำให้ดาราผู้หญิงคนนี้แจ้งเกิด ซึ่งเล่นคู่กับ Brad Pitt Kerry Condon มันคือภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของปีนี้มั้งแน่นอนเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของ Brad Pitt ผมคิดว่าตั้งแต่ Legends of the Fall เรื่องนี้มันเหมือนกับเป็น comeback ของ Brad Pitt แต่ว่ามันไม่ได้เป็น comeback แต่ว่ามันเหมือนเป็น comeback เพราะว่าสำหรับคนซึ่งเป็นแฟนๆ Brad Pitt มาตั้งแต่สมัยเขายังหนุ่มเนี่ยเราทุกคนมีความรู้สึกว่า Brad Pitt เนี่ยสูญเสียเวลาในช่วงที่ใช้ชีวิตคู่กับแองเจลิน่าโจลีไป แล้วก็ใช้เวลาในการเลี้ยงดูบุตร ซึ่งเป็น biological children แล้วก็เป็นบุตรรับมาเลี้ยงตามคอนเซปต์ UN ความใฝ่ฝันของแองเจลิน่าโจลีเนี่ยแล้วก็เติบโตขึ้นมาแล้วปรากฏว่าก็เป็นไปตามคาดก็คือว่าถึงเวลา Brad Pitt ใช้ชีวิตร่วมกับแองเจลิน่าโจลีแล้วอยู่กันไปนานๆแล้วก็ไม่แฮปปี้แล้วทั้งโลกคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นแฟนๆ Brad Pitt เขาก็สงสาร Brad Pitt มาเป็นเวลาหลายสิบปี แต่ว่ามองในมุมของเรื่องของคุณภาพภาพยนตร์ผมคิดว่าถึงแม้ว่า Brad Pitt เขามี production company ซึ่ง รับผิดชอบในการทำภาพยนตร์ที่ดีหลายเรื่องนะครับในช่วงที่เขาแต่งงานไปแล้วเนี่ยและผมได้ดูหลายเรื่องซึ่งเขาเล่น ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ซึ่งมีคุณภาพเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องพูดกันตรงๆว่าช่วงที่เขาใช้ชีวิตคู่กับโจลีเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะโฟกัสกับงานภาพยนตร์เท่าที่เขาเอาจริง ๆ สามารถทำได้ มันไม่ใช่ว่าช่วงที่เขาแต่งงานกับโจลีนั้นหนังที่เขาเล่นแบบที่ดีๆ ไม่มีนะฮะ มันก็มีนะฮะ แต่ว่าโฟกัสของเขาอ่ะมันห่างจากวงการภาพยนตร์เยอะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เลยเปรียบเสมือนเป็น comeback เพราะว่าโดยคุณภาพเนี่ยเรื่องนี้ดีที่สุดตั้งแต่ Legends of the Fall สำหรับแฟนๆ Brad Pitt ทุกคนผมคิดว่าน่าจะเห็นตรงกันว่า Legends of the Fall เป็นภาพยนตร์ซึ่ง Brad Pitt เท่ที่สุด หล่อที่สุดในแบบที่เป็นตั้งแต่สมัยวัยหนุ่ม แต่โดยคุณภาพเนี่ยภาพยนตร์ของ Brad Pitt ที่โดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็น Seven นะฮะถ้าไม่ใช่ Legends of the Fall ก็น่าจะเป็น Seven แต่ว่าพอพ้นยุคนั้นน่ะแล้วก็พอใช้ชีวิตคู่กับ Angelina Jolie คือในช่วงของ Brad Pitt ซึ่งไม่ได้คบกับ Jennifer Aniston แล้วก็ไม่ได้คบกับ Gwyneth Paltrow เนี่ยพอคบกับ Jolie แล้วก็มีภาพยนตร์ Mr. and Mrs. Smith ที่พบปะกันในภาพยนตร์เรื่องนั้นแล้วก็รักกันเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ Brad Pitt ไม่ได้มีผลงานซึ่งดีสักเท่าไหร่ แล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าเขาผลิตงานออกมาคุณภาพสูงในแบบที่เขาให้ความสำคัญกับงานชิ้นนี้แบบ100%แบบที่ลงรายละเอียด คือภาพยนตร์เรื่องนี้มันดีในระดับที่สมมุติว่าคุณเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันเผลอๆคุณนั่งดูแล้วคุณก็ทึ่งด้วย คือมันดีระดับคนซึ่งชอบแข่งรถเอง ดูแล้วจะ enjoy เพราะว่ารายละเอียดเป๊ะมาก แล้วก็ให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ของแต่ละทีมอ่ะไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งมีหน้าที่ในการเปลี่ยนล้อรถแข่งนะฮะที่ต้องเปลี่ยน คนซึ่งทำหน้าที่ใน pit stop คนซึ่งทำหน้าที่ในการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งคิดคำนวณวิธีการในการสู้ในแต่ละกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้สามารถชนะการแข่งขันฟอร์มูล่าวันแต่ละนัดกรังด์ปรีซ์แต่ละสถานที่ซึ่งมีการแข่งกันเนี่ยมันมีการปฏิบัติการเป็นทีมแล้วในรอบนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ลงรายละเอียดกับเรื่องของ team concept ได้อย่างเหลือเชื่อซาวด์แทร็กก็ดี ดาราประกอบก็ดีนะฮะ คือ Brad Pitt เขาเป็นคนซึ่งพยายามที่จะทำงานซึ่งมันเกี่ยวกับสงคราม เขาชอบแบบ period piece สงคราม แต่จริงๆ เวลาเขาเล่นบทแบบนี้แบบที่มันแบบเท่ๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นอะไรซึ่งแบบไม่ได้อยู่ในโลกแห่งการสู้รบ แล้วก็ไม่ได้เป็น period piece ของสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามโลกครั้งที่1เนี่ย จริง ๆ แล้วผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบบทบาทนี้มากกว่า พอเขาไปทำภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับอดีตมันเหมือนพยายามมากเกินไป อันเนี้ยเขาเป็นตัวของตนเองสำหรับผู้ชมนะนี่คือ Brad Pitt ที่ทุกคนอยากเห็น ถ้าสแกนดู filmography ของ Brad Pitt เนี่ยนะครับ Wolves เข้าเดี๋ยวนะ อ๋อ เล่นกับ George Clooney แต่ว่าต้องไปโหลดมาดู อันนี้ก็น่าดู Babylon Bullet Train Lost City Ad Astra Ad Astra ไม่สนุกเท่าที่ควร War Machine เนี่ยจริง ๆ มันมากถ้าคุณชอบสงครามAlly ที่ผมดู แต่ Big Short Big Short ถือว่ามีคุณภาพแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งมาจากนักเขียนชื่อดัง ซึ่งเป็นนักลงทุนชื่อดังด้วย นี่คือภาพยนตร์ซึ่งเล่นกับโจลีแล้วผมดูเรื่องนี้ที่ Brad Pitt เล่นกับโจลีแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนชีวิตจริงของสองคนนี้เลย คือข้างในเรื่องเนี่ยทั้งสองคนนี้ทะเลาะกันทั้งเรื่องเลยฮะนั่นแหละฮะ หรืออาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เลยทะเลาะกันนะฮะโอเค ไม่ต้องการว่าโจลีเพิ่มบังเอิญผมดู Brad Pitt ตอนที่เขาเล่นภาพยนตร์ที่เล่นกับทอมครูซนะฮะทอมครูซก็ไปให้กำลังใจด้วยในรอบนี้ ในงานรอบปฐมฤกษ์นะฮะผมดูภาพยนตร์ Brad Pitt ที่เขาเล่นกับทอมครูซแล้วก็คริสตินดันสต์และนั่นก็คือ Interview with a Vampire นะครับภาพยนตร์ F1 ในรอบนี้นะครับ นอกเหนือไปจาก Brad Pitt เนี่ยก็มีดารานำคนอื่นนะครับ คนที่เล่นเป็นคนขับรถแข่งอีกคนหนึ่งคือแอดัมไอดริสนะฮะ คนดำนะฮะ ซึ่งเป็นคนอังกฤษแอมสันไอดริสเนี่ยเขาเล่นซีรีส์ Snowfall ซึ่งกำกับโดยจอห์นซิงเกิลตันก็เป็นดารานักแสดงที่กำลังมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นคนอังกฤษนะครับ ชื่อเล่นเขาคือแดมสันนะครับนามสกุลไอดริสนอกเหนือจากแดมสันไอดริสคนที่มีบทบาทโดดเด่นมากในเรื่องนี้คือฮาเวียร์บาเดมนะครับฮาเวียร์บาเดมเนี่ยเป็นสามีของ Penelope Cruz นะครับฮาเวียร์บาเดมเจอกับ Penelope Cruz ในภาพยนตร์ที่ฮาเวียร์เล่นคู่กับ Scarlett Johansson แล้วก็ตัวเขาเองนะฮะเป็นหนังเกี่ยวกับความรักนะครับวิกกี้คริสติน่าบาร์เซโลนานี่คือภาพยนตร์ที่ฮาเวียร์เจอกับภรรยาตนเองนะครับ Penelope Cruz นะฮะเด็กๆอย่าเพิ่งไปดูนะฮะวิกกี้คริสติน่าบาร์เซโลนาโตก่อนแล้วค่อยดูนะฮะแต่ว่านอกเหนือไปจากฮาเวียร์บาเดมเนี่ยก็มีแต่ต้องชื่นชมด้วยว่าสำหรับคนซึ่งเป็นสุดยอดทำซาวด์แทร็กทำสกอร์ที่เก่งที่สุดตลอดกาลของโลกวงการภาพยนตร์เนี่ยคือเขาทำสกอร์ให้กับทั้ง Drop Zone ทั้ง Batman ทั้ง Legends of the Fall ทั้ง F1 เนี่ยคือ Hans Zimmer Hans Zimmer คือเปเล่ฮะ ไม่ได้พูดเล่นฮะ Hans Zimmer คือเปเล่เปเล่คือสุดยอดนักฟุตบอลตลอดกาลใช่ไหมไมเคิลจอร์แดนคือสุดยอดนักบาสตลอดกาลใช่ไหมฮะก็เนี่ยแหละฮะฮันซิมเมอร์คือสุดยอดผู้ซึ่งทำสกอร์ซาวด์แทร็กให้กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดตลอดกาลฮะเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งก็ฮันซิมเมอร์เพราะเรื่องนี้มันครบอะฮะมันครบแบบสุดๆ ทุกอย่างที่ต้องมีมีหมด แล้วก็แม้กระทั่งโปรดิวเซอร์ใหญ่ก็คือเจอร์รี่บร็อกไฮเมอร์ซึ่งเป็นคนปิดเดียวให้กับภาพยนตร์แอคชั่นที่สุดของฮอลลีวูดมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็น The Rock เนี่ยนะฮะนิกเคจชอนคอนเนอรี่นั่นก็เจอร์รี่บร็อกไฮเมอร์แล้วก็อีกหลายๆ เรื่องรวมทั้งพวก Bad Boys ด้วย บริษัท Production ของ Brad Pitt ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ทราบนะฮะ คือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะฮะ Plan B นั่นแหละฮะของเขานะฮะ คือมันแปลกมากฮะ แต่ว่าท่านผู้ชมที่ได้ไปดู F1 เนี่ยท่านผู้ชมจะคิดอยู่ในใจใช่ไหมฮะ ผมรู้ทุกคนคิดอยู่ว่า เฮ้ย คนที่เล่นเป็นนางเอกอะคือใครทำไมคนนี้ซึ่งหน้าคุ้นๆเนี่ย ปกติคนเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยคนเนี้ยจะมีสำเนียงที่เป็นสำเนียงเยอรมันและสำเนียงฝรั่งเศส คือมีดาราผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหน้าตาแบบนี้เป๊ะเลย แล้วก็เป็นดาราระดับตัวท็อปซึ่งเล่นเป็นนางเอกของภาพยนตร์หลายเรื่อง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนซึ่งมีสำเนียงเยอรมัน แต่ว่าเธอสามารถมีสำเนียงฝรั่งเศสได้ด้วย ดาราที่ผมพูดอยู่คนนั้นน่ะซึ่งหน้าตาเหมือนกับนางเอกในเรื่อง F1 คนนี้ซึ่งผมได้เพิ่งดูและท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะดู แล้วก็คิดว่าเป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยคนนั้นคือไดแอนครูเกอร์ไดแอนครูเกอร์ซึ่งเคยเป็นภรรยากับจอชัวแจ็กสันนะครับซึ่งจอชัวแจ็กสันเนี่ยเป็นตัวรองใน Dawson's Creek ให้กับพระเอก ซึ่งมีชื่อว่าเจมส์แวนเดอร์บีกเนี่ยนะฮะ ไดแอนครูเกอร์เนี่ยเคยแต่งงานกับจอชัวแจ็กสันแล้วก็รักกันดี จริง ๆ เกือบที่จะมีลูกกันนะฮะ แต่ว่าปรากฏว่าไดแอนครูเกอร์เนี่ยนอกใจจอชัวแจ็กสันแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ในช่วงที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์กับนอร์แมนรีดัสนะครับแล้วก็นอร์แมนรีดัสกับไดแอนครูเกอร์ก็มีลูกด้วยกันจอชัวแจ็กสันก็ไปแต่งงานกับนางแบบสีผิวคนหนึ่ง ซึ่งก็มีลูกกับผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วถึงเวลาคนนั้นก็ทิ้งจอนาธานแจ็กสันจอชัวแจ็กสันก็เลยต้องไปหันไปคบลูปิต้ายองโกนะฮะประเด็นคือว่าผมนั่งดูผมคิดว่านางเอกเรื่องนี้คือไดแอนครูเกอร์แต่ว่าผมก็สับสนอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นไดแอนครูเกอร์เนี่ยเธอจะมีสำเนียงเยอรมัน หรือไม่ในภาพยนตร์หลายเรื่องเธอจะมีสำเนียงแบบฝรั่งเศส อังกฤษฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงซึ่งเล่นเป็นนางเอกคู่กับ Brad Pitt ในรอบนี้หน้าเหมือนไดแอนครูเกอร์มาก หน้าเหมือนมาก มากแบบที่ถ้าคุณเข้าไปดู Google Search เนี่ยคนจะพิมพ์เลยว่า is Diane Kruger the lead in F1 สรุปคือ Diane Kruger ไม่ได้เป็นนางเอกเรื่องนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าเหมือนกับนางเอก F1 มาก นางเอก F1 ตกลงแล้ว คืออีกคนหนึ่งซึ่งยังไม่ดังนะฮะ แต่ว่าคงดังแล้วล่ะ หลังจากเรื่องนี้เล่นคู่กับ Brad Pitt Kerry Condon ฮะ Kerry Condon เนี่ยเป็นนางเอกที่มาจากประเทศไอร์แลนด์นะฮะเนี่ยและประเด็นก็คือว่าถ้าคุณดูในเครดิตของภาพยนตร์เรื่อง F1 เนี่ยเอาแบบพื้นฐานเอาแบบที่ 5-6 คนแรกอะ่ะเธอไม่ติดด้วยซ้ำไป หมายความว่าตอนที่เธอได้รับการ casting เข้าไปเธอไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์อะไร แต่ว่าทำไมผมรู้สึกว่าเธอหน้าไม่เหมือนคนซึ่งเล่นในเรื่องเลยล่ะ แต่ใช่ฮะ คนนี้แหละ โอเค เคอรี่คอนดอนนะฮะ สรุปคือคนนี้ที่เล่นกับ Brad Pitt ผมคิดว่านางเอกคือไดแอนครูเกอร์ผมสับสนตั้งนาน คนไหนยังไม่ได้ชมเรื่องนี้ก็ควรจะชมนะ ถ้าคุณต้องการความแตกต่างนะ ผมพูดจริงคือผมไม่ได้anti ซูเปอร์แมนอะไรนะฮะ แต่ว่าเวลาคุณดูคนอยู่บนหน้าจอ พระเอกซูเปอร์แมนและนางเอกซูเปอร์แมนรอบนี้หน้าตาดีทั้งคู่เลย แต่ผมไม่มีความรู้สึกเลยว่าเขามี passion มี chemistry มีเคมีที่แบบอยากจะกอดกัน อยากจะแบบพลอดรักคุณลองไปดู F1 ถ้าคุณอยากจะเข้าใจว่า chemistry ระหว่างผู้หญิงและผู้ชายบนหน้าจอต้องเป็นอย่างไร คุณต้องดู F1 chemistry ระหว่าง Brad Pitt และ Kerry Condon สองคนนี้เคมีดีมาก และเอาจริง ๆ แล้วพระเอกและนางเอกของซูเปอร์แมนทั้งคู่เนี่ยนะฮะหน้าตาดีทั้งคู่ ผมไม่เห็นมีความรู้สึกว่ามันมี chemistry อะไรเลย แม้กระทั่งตอนสุดท้ายตอนจบตอนที่กอดกันผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นซูเปอร์แมนตอนนั้นผมไม่กอดผู้หญิงเนี่ย มันไม่มีเคมีอะไรเลย แต่ว่าคุณไปดู F1 คู่นี้ Brad Pitt กับนางเอกมีเคมีอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า on screen chemistry นะเป็นเคมีบนหน้าจอที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหน้าตา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษที่เงินก็สร้างไม่ได้ หน้าตาก็สร้างไม่ได้ มันเป็นเคมีโดยธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นบนหน้าจอระหว่างคนสองคน ซึ่งเกิดขึ้นผ่านการสนทนาและวิธีการมองกัน อย่างไรก็ดีสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่พระเอกและนางเอกของเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนาฬิกาที่ Brad Pitt ใส่ เพราะว่าสังเกตดูนะครับว่า IWC หรือ International Watch Company เนี่ยเขาทำ tie-in กับเรื่องนี้อย่างยิ่งใหญ่ฮะ แต่ละฉากซึ่งมีการสวมนาฬิกาเนี่ยบางทีเนี่ยผู้จัดการทีมคนอื่นอาจจะมีการสวม Richard Mille แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้พระเอกสวมนาฬิกาซึ่งมาเป็นสปอนเซอร์ และมาเป็นสปอนเซอร์ในแบบที่มียี่ห้อแบรนด์ IWC ติดอยู่บนอุปกรณ์เสริมที่ใส่แบบบนหัวซึ่งเป็นหมวกกันน็อกเนี่ยคำว่า IWC ชัดเจนมาก และผมมองเลยว่านี่เป็นการทำ sponsorship ที่ work มากสำหรับ IWC เพราะว่า IWC เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ระยะหลังถูกมองว่าเริ่มน่าเบื่อ เป็นนาฬิกาซึ่งเหมือนกับว่าเป็นแบรนด์เก่า แล้วก็ไม่ได้ฟู่ฟ้าเหมือนกับ Richard Mille หรือ Hublot หรือ H. Moser คือหมายความว่า IWC เขาไม่ได้ไปจ้างดาราฮิปฮอปไม่ได้ไปจ้างนักบาสนักเทนนิสมาให้สวมนาฬิกาเพื่อโปรโมท มันเป็นค่ายเก่าแก่ที่ไม่ได้เน้นความฟู่ฟ้าแต่เน้นคุณภาพอะไรเงี้ย แต่ความที่เขายอมซื้อ tie-in ในรอบนี้ในแบบที่ผมคิดว่าน่าจะจ่ายเงินไม่น้อยเนี่ย แล้ว Brad Pitt ได้นาฬิกาซึ่งเป็น Green Dial รุ่น Ingenieur รุ่น Ingenieur เนี่ยเป็นรุ่นซึ่งเคยมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะผู้ซึ่งออกแบบโด่งดังมากและนั่นก็คือ Gerald Genta คราวนี้ Gerald Genta ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้ว Gerald Genta เป็นคนซึ่งออกแบบ Nautilus ของ Patek Philippe แล้วก็เป็นคนซึ่งเคยออกแบบ Audemars Piguet Royal Oak นะครับซึ่งก็เป็นนาฬิกาตัวท็อปสำหรับผู้ชาย คราวนี้ IWC เนี่ยเขาก็มีรุ่นซึ่ง Gerald Genta เคยไปออกแบบให้ในอดีต ในเมื่อ Gerald Genta เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย IWC เขาก็ยังเดินหน้าในการออกแบบ Ingenieur ต่อไป รุ่น Ingenieur เนี่ย Automatic 40 นะฮะ 40 40 นี่คือก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ไม่ได้ใหญ่เทอะทะใหญ่กำลังดี หน้าปัดสีเขียวเนี่ย Green Dial เนี่ยนะฮะเป็นรุ่นซึ่ง Brad Pitt ใส่ในเรื่องอันนี้นะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่สวยนักอะคือประเด็นของ IWC น่าสนใจคือว่ามันเป็นนาฬิกาที่เวลาดูในเว็บอ่ะมันไม่ค่อยสวยฮะแต่ว่าดูของจริงสวย นาฬิกาที่ดูในเว็บสวยเนี่ยจะเป็นพวกนาฬิกาที่แบบใหญ่ ๆ แล้วก็สีเยอะๆอะไรเงี้ยอย่างเช่น Hublot อะไรเงี้ยหรือ Richard Mille แต่ว่า IWC เนี่ยถ้าดูเรือนจริงอ่ะมันสวยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้าปัดสีเขียว ซึ่ง Brad Pitt เขาชอบ แล้วอันนี้ไม่ได้เป็นทองด้านนอกเลยนะฮะอันนี้เป็นไม่ได้ใส่ rose gold ด้านนอก เพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะถือว่าไม่สูงมากจนเกินไป เพราะว่าไม่ได้มีทอง คือมีทองแซมนิดๆหน่อยๆนะครับข้างในหน้าปัดในส่วนนี้ อันนี้คือรุ่นที่ Brad Pitt ใส่ในเรื่อง คนไหนสนใจก็ผมคิดว่าซื้อได้นะฮะ เท่าที่เช็คราคาผมคิดว่าไม่น่าจะเกินล้านหนึ่งนะ เพราะว่า ทองไม่เยอะไม่น่าจะเกินล้าน หรือถ้าผู้ชมจะรอมือสองก็ได้นะฮะตลาดมือสองในไทยสำหรับการซื้อขายนาฬิกาถือว่าค่อนข้าง liquid นะมีสภาพคล่องสูง เพราะว่าในเมืองไทยเล่นนาฬิกามือสองกันเยอะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปกติแล้วเนี่ยระยะหลัง IWC จะถูกมองว่าค่อนข้างแบบน่าเบื่อไปนิดอะไรเงี้ยเทียบกับ Richard Mille หรือ Hublot ที่แบบมีเวลาจ้างพรีเซนเตอร์เยอะๆนะฮะ แต่ผมคิดว่าความที่เขา tie-in แล้ว Brad Pitt ใส่เนี่ยมันเลยกลายเป็นอะไรซึ่งยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ใน GQ นะครับนิตยสาร GQ เขาถามว่า how Brad Pitt design มีส่วนร่วมในการออกแบบนาฬิกาในฝัน for F1 นะฮะ ปกติผมไม่ค่อยชอบเวลาบริษัทซึ่งขายนาฬิการะดับ top top เนี่ยไปหาพรีเซนเตอร์เพราะว่ามันเป็นการลดระดับนาฬิกา อย่างเช่นตอนที่Audemars Piguet เนี่ยไปเอาเลบรอนเจมส์มาใส่ AP อ่ะ เราไม่ได้ทำสัญญา Exclusive ยาวอะแล้วปรากฏว่าระยะหลังเลบรอนเจมส์ก็ไปสวมนาฬิกาของ Richard Mille มันก็เลยกลายเป็นเรื่องตลก แต่ว่า Brad Pitt เนี่ยมีสถานะที่สูงไปกว่า Celebrity ทั้งหมดในวงการบันเทิง และกีฬาที่มีอยู่ เพราะสถานะของ Brad Pitt มันอยู่ในลีกเดียวกับทอมครูซหรือไมเคิลจอร์แดนเพราะฉะนั้นสถานะเนี่ยสำหรับการที่นาฬิกาแบรนด์เก่าแก่เนี่ยไปทำ tie-in แล้วก็ไปเป็น sponsorship ให้ แล้วก็มีนาฬิกาที่ Brad Pitt ได้สวมในภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นการยกระดับนาฬิกา ให้เป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่แบบเก่าๆ น่าเบื่อคนแก่อยากซื้อใส่ มันเป็นนาฬิกาที่แบบเท่ที่สุดในขณะที่นาฬิกาแบรนด์อื่นเนี่ยมัวแต่ไปเอาพรีเซนเตอร์ที่เป็นนักร้องที่เป็นนักกีฬาที่ล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับชื่อเสียงซึ่งต่ำกว่า Brad Pitt คือ Brad Pitt มันคือตัวท็อป มันเหมือนกับว่าคุณต้องการเอานักบาสมาเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่ามีค่ายหนึ่งอ่ะได้ไมเคิลจอร์แดนมันคือจบ คือ Brad Pitt กับทอมครูซอยู่ตรงนี้เซเลบคนอื่นอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพอ IWC ได้ Brad Pitt ใส่นาฬิกาเนี่ย คนที่แบบบ้านาฬิกาอย่างผมเนี่ยผมสามารถบอกได้เลยว่า งั้นเรือนต่อไปผมไม่ต้องซื้อ Richard Mille ให้สิ้นเปลืองเงินทอง เรือนต่อไปผมไม่ต้องซื้อ Audemars Piguet หรือ Patek Philippe ให้สิ้นเปลืองเงินทอง เรือนต่อไปผมซื้อ IWC ได้ ซึ่งราคาถูกกว่า แล้วผมสามารถบอกได้เลยว่าสุภาพบุรุษที่เท่ที่สุดในโลกเนี่ยใส่นาฬิกายี่ห้อนี้ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครเท่ไปกว่า Brad Pitt ไง คือมันไม่ใช่ Jay-Z ไม่ใช่เลบรอน ไม่ใช่ แม้กระทั่งเมสซี่หรือโรนัลโด มันคือระดับ number one number two number three top celeb ของโลกอะ เพราะฉะนั้นมันเป็นครั้งหนึ่งซึ่ง tie in product เนี่ยแล้วคุ้มค่าที่สุดเลย ผมรับรองฮะ ไอ้ Brad Pitt ใส่นาฬิกาเรือนเนี้ยไม่ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยขนาดไหนนะ เพิ่มยอดขายกับ IWC มหาศาล และ IWC ระยะหลังถูกมองว่าไม่ได้เป็นนาฬิกาที่เท่ แต่ว่าถ้าคุณต้องการรุ่นนี้นะ ผมเนี่ยตามรุ่น Ingenieur มาโดยตลอด เพราะว่าผมเนี่ยคลั่ง Gerald Genta มาก แต่ Gerald Genta เนี่ยไปออกแบบ Nautilus ซึ่งเศรษฐีเมืองไทยใส่เป็นแต่ Nautilus ซึ่งโคตรน่าเบื่อเลย เศรษฐีเมืองไทยซึ่งแบบนึกอะไรไม่ออกก็ซื้อ Nautilus ใส่ ซึ่งมันน่าเบื่อ แต่ว่า Gerald Genta ออกแบบ Nautilus แล้ว Gerald Genta ก็ออกแบบ Audemars Piguet ซึ่ง Audemars Piguet รุ่น Royal Oak และ Patek Philippe รุ่น Nautilus เนี่ยซึ่งสวยทั้งคู่มันราคาประมาณล้านกว่าบาทขึ้นไปทั้งนั้น แต่ถ้าคุณเล่นรุ่น Ingenieur ของ IWC เนี่ยซึ่งในระยะหนึ่งก็เป็น Gerald Genta ออกแบบเนี่ยคุณได้ราคาซึ่งถูกกว่า แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ของ Brad Pitt ที่ใส่เนี่ยไม่ได้สวยเท่าไหร่นะฮะ Ingenieur เมื่อก่อนเคยสวยกว่านี้นะผมจะให้ดู อันนี้หายาก อันนี้ผมอยากได้มาก แล้วรุ่นนี้มันเป็นรุ่น Ingenieur ก่อนที่จะมีการปรับ look เรือนนี้สวยมาก เรือนนี้สวยไม่แพ้ Nautilus ของ Patek Philippe Nautilus ของ Patek Philippe เนี่ยเป็นนาฬิกาสิ้นคิดของเศรษฐีไทย คือนึกอะไรไม่ออก Nautilus ก็เหมือน Rolex เป็นนาฬิกาสิ้นคิดของอาเซียนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่า IWC เนี่ยมันจะถูกมองว่าเป็นนาฬิกาสำหรับคนซึ่งแบบโบราณนิด ๆ แล้วก็ชอบนาฬิกา แต่พอ Brad Pitt มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเปลี่ยนทัศนะไปเลยว่ามันกลายเป็นนาฬิกาที่เท่มาก เพราะมันไม่มีใครเท่ไปกว่า Brad Pitt แต่ประเด็นก็คือว่ารุ่นที่ Brad Pitt ใส่มันเป็นรุ่นสีเขียวหน้าปัด แล้วด้านรอบนอกเนี่ยมันไม่ได้เป็น rose gold Big Ingenieur เก่าก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วมันใหญ่จริงๆนะฮะ มันใหญ่แบบเทอะทะเลยฮะเนี่ย Big Ingenieur แล้วมันเบิ่มเลยฮะ รุ่นเนี้ยสวยกว่ารุ่นที่ Brad Pitt ใส่อยู่อีก แต่รุ่นเก่าอ่ะมันเหมือนออกแบบรถยนต์นะฮะ คุณสังเกตดูเดี๋ยวพอเขาปรับ look บางทีมันก็ไม่ได้สวยขึ้น แต่ว่ามันก็ใหม่ขึ้นนะครับ จริงอันนี้สวยมาก อันนี้คือรุ่น Big Ingenieur แล้วใส่แล้วแบบเทอะทะเลยนะฮะ แต่เท่มาก ก็ขอบคุณ Brad Pitt นะครับที่ทำให้นาฬิกา IWC มี comeback ในรอบนี้นะครับ ของ IWC เนี่ยก็จะมีที่เป็น Portuguese นะฮะ Portofino ก็จะเป็น dress watch นะฮะ ใส่เวลาไปทำงานใส่สูทอะไรเงี้ย ถ้านา Sporty ก็จะเป็น Ingenieur ในเวอร์ชันที่ Brad Pitt ใส่เนี่ยไม่ได้เป็นทองนะฮะ Rose Gold แต่ว่ามันจะมีรุ่นซึ่งเป็นทองซึ่งราคาสูงกว่า ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แต่ที่ Brad Pitt ใส่ก็จะเป็นอันนี้ เขาใส่นิดเดียวผมก็ว่าเพิ่มยอดขายไม่น้อยทีเดียวนะฮะ แต่เรือนรุ่นเดียวกันกับที่ Brad Pitt ใส่ แต่ว่าย้อนกลับไปประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วคือตัวนี้ ซึ่งผมยังหาอยู่นะฮะเนี่ยอันเนี้ยไม่มีขายละและอันเนี้ยในเมืองไทยเนี่ยมือสองก็ไม่มี คนไหนมีเรือนนี้นะฮะ Ingenieur แล้วกรอบนอกเป็น rose gold แล้วหน้าปัดขาว แล้วสายน้ำตาล อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ รบกวนทักผมมาใน Facebook Message Ingenieur รุ่นนี้สวยมาก โคตรสวยเลย สวยกว่าอันที่ Brad Pitt ใส่ ผมขอขอบคุณ Brad Pitt จริงๆ เพราะว่า Brad Pitt เนี่ยทำให้ IWC เนี่ย comeback ในฐานะซึ่งเป็นนาฬิกาเท่ และ Brad Pitt ทำให้ดาราผู้หญิงคนนี้แจ้งเกิด ซึ่งเล่นคู่กับ Brad Pitt เคอรี่คอนดอน เธอจะเป็นไดแอนครูเกอร์คนที่ 2 นะฮะ เธอจะมาแทนไดแอนครูเกอร์ละสรุปนิดนึงว่าได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์ที่สนุกมาก แล้วก็ทำให้รู้สึกเลยว่าสำหรับ Brad Pitt เนี่ยสามารถนอนตายตาหลับได้ละ เพราะว่าหลังจากที่มีภาพยนตร์หลายเรื่องซึ่งอาจจะไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เขาได้ทำออกมาเนี่ย นี่คือฟอร์มยักษ์ที่ทำให้เราเห็นว่าเขาคือพระเอกสุดยอดพระเอกคนหนึ่งแห่งยุคฮะ อยู่ในระดับเดียวกันกับทอมครูซมีไม่กี่คนซึ่งอยู่ในลีกนี้ เป็น super A-list ดูแล้วรู้สึกภูมิใจ ผมรู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งใน The Last Movie Star แล้วก็แจ้งเกิดนางเอกด้วย ซึ่งหน้าเหมือนไดแอนครูเกอร์มาก จะเป็นไดแอนครูเกอร์2เคอรี่คอนดอนชาวไอริชนะฮะ แล้วก็ put IWC back on the map นะฮะทำให้นาฬิกา IWC กลับมาเท่อีกรอบ ทั้งๆที่ไม่ได้เท่ไปนานแล้ว ระยะหลังถูกยี่ห้ออื่น ถูกแบรนด์อื่น ค่ายอื่นแซงหน้าไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น IWC กลับมายิ่งใหญ่แล้ว คือมันยิ่งใหญ่ใน pop culture การยิ่งใหญ่ในวงการนาฬิกาในแบบที่ไม่ได้เพิ่มยอดขายสำหรับคนทั่วไปเนี่ยบางทีมันไม่ช่วยอะไร คนซึ่งอยู่ในวงการนาฬิกาเคารพนาฬิกาใดนาฬิกาหนึ่งค่ายหนึ่งเรือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีความหมายในเชิงยอดขาย แต่ว่าพอทำ tie-in แบบนี้ทีเดียวอยู่อะ มันเพิ่มยอดขายสำหรับคนหมู่ mass ซึ่งไม่ได้ศึกษานาฬิกา แล้วก็เห็นดาราคนไหนใส่นาฬิกาที่สวยก็จะวิ่งไปซื้อตาม Impact ของ Brad Pitt ในรอบนี้คือทำให้ IWC กลับมาเท่สำหรับ mass market ซึ่งผมคิดว่าสำคัญแล้วก็มันเป็นแบรนด์ซึ่ง เชื่อมกับ Brad Pitt ได้ดี เพราะว่าในระยะหลังก็มีอะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมาย รวมทั้งดารานักแสดงรวมทั้งซีรีส์ต่างๆ รวมทั้งความเป็นจริงที่ว่านักแสดงที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยก็ไปเล่นทีวีซีรีส์ไปเล่น Netflix ซีรีส์ไปเล่นละคร แล้วก็ไม่ได้รักษาเนื้อรักษาตัว แล้วก็รับเฉพาะบทสำคัญในหนังที่เป็นภาพยนตร์สำหรับจอใหญ่ แล้วมันไม่ใช่ว่านักแสดงทุกคนสามารถเลือกได้ เพราะว่านักแสดงจำนวนมากไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนเนี่ยก็ต้องรับงานแสดงเพื่อหารายได้เพื่อประกอบอาชีพ แล้วนักแสดงหลายคนเขาก็ต้องการฝึกฝนวิทยายุทธในการรับบทซึ่งท้าทายโดยที่เขาอาจจะต้องเลือกเล่นงานแสดงที่มันเป็นซีรีส์หรือมันเป็นละคร แต่น้อยคนที่จะสามารถรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็รับเฉพาะภาพยนตร์จอใหญ่แบบ 2 ปี 1 เรื่อง 2 ปีค่อยรับ 1 เรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องมีงานอื่นๆเสริมเลย คนซึ่งอยู่ในลีกนี้ได้มันมีไม่กี่คน มันยังเหลือไม่กี่คน แล้ววิลสมิธเนี่ยก่อนที่จะไปตบหน้าคริสร็อกเนี่ยอยู่ในลีกนี้นะฮะ แต่พอตบหน้าคริสร็อกไปเนี่ย offer ของภาพยนตร์ก็น้อยลง แต่เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมี Legend ภาค 2 แต่ว่าคนซึ่งอยู่ในลีกนี้คือ 2 ปี 1 เรื่องแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือไปจากนั้น ก็คือ Brad Pitt ก็คือทอมครูซก็คือลีโอนาร์โด ดิแคปริโอนะฮะก็มีอยู่ไม่กี่คนนะฮะแต่ผมดีใจวันนี้ที่หลังจากที่ฟังข่าวทั้งหมดเกี่ยวกับแบรดแล้วก็แองเจลิน่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่บุตรบุญธรรมซึ่งอกตัญญูที่ทำกับผู้ซึ่งเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมมา สิ่งที่ Brad Pitt ต้องเจอกับบุตรบุญธรรมที่แองเจลิน่าโจลีนะรับมาเลี้ยงเนี่ยผมคิดว่ามันมากมันชั่วมากที่ต้องเจออย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเห็น Brad Pitt กลับมาเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่ ผมดีใจผมดีใจที่เขาทิ้งทั้งหมดนั้นที่เป็นความชั่วร้ายที่เขาต้องไปเจอ แล้วเขาได้อุทิศตนเองกับงานที่ทำให้เขามีตัวตนในวันนี้ มันคือภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของแบรด ตั้งแต่ Legends of the Fall มันสุดยอด แล้วในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาช่วยดารานักแสดงคนอื่น ซึ่งเป็นคนซึ่งเล่นประกอบเนี่ยที่จะได้มีบทบาทโดดเด่นในอนาคตไม่ว่าจะเป็น Camden Idris นะฮะหรือ Kerry Condon ซึ่งเป็นหน้าเหมือน Diane Kruger แต่ที่สำคัญสำหรับคนรักนาฬิกา วันนี้มันเป็นวันซึ่งผมดีใจมากที่ผมเห็นตัวประกอบในเรื่อง ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมอื่น ใส่ Richard Mille ในขณะที่ Brad Pitt ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นคนซึ่งขับรถแข่งเนี่ยเป็นมือหนึ่งในเรื่องเนี่ยขับรถแข่งเป็นพระเอก ใส่ IWC Ingenieur คือมันเป็นการ troll Richard Mille ขั้นรุนแรง การที่ภาพยนตร์เรื่องนี้และ IWC ทำ product placement ที่เป็น sponsorship แล้วในขณะเดียวกันให้คนอื่นซึ่งเป็นระดับผู้บริหาร ซึ่งมีตังค์แต่ไม่เก่ง ใส่ Richard Mille และเสร็จแล้ว Brad Pitt ใส่ IWC Ingenieur ผมโคตรชอบเลย มันเป็นการ troll Richard Mille งั้นวันเนี้ย IWC เนี่ยผ่าน Brad Pitt troll ทุกคนซึ่งใส่ Richard Mille กลางเรื่องเลย สุดยอด ผมอยากให้แองเจลิน่าโจลีเนี่ยพาลูกๆไปดูเรื่องนี้ จริงๆ ลูกๆที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ย